สวัสดีครับ พบกับผมขนมครกแคคตัสอีกแล้วนะครับ เห็นดอกสะพรั่งขนาดนี้ก็น่าจะพอทราบกันเนาะว่า ผสมเกสรแน่นอน อือฮึ โอเคครับ วันนี้เรามีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็น แอล บี นะครับ แล้วก็เป็นยิมโน แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะ อ่า ผสมเป็น แอล บี ซะมากกว่านะ ช่วงนี้ ยิมโนจะไม่ค่อยได้ผสม แต่ก็ผสมทิ้งไว้ครับ เผื่อ เผื่อมีด่างที่สวย มี ด่างใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู โอเค ตอนนี้ก็ผมก็ก่อน <laughs> ก่อนจะทำคลิปก็ตัดไปแล้วนะครับ สองดอกก็คือ แอล บี Hybrid ไร้หนาม แล้วก็ แอล บี อ่า ดูเขียวๆดำๆเข้มๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะผสมกับ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ตัวนี้ขนฟู อ่า แล้วก็มี แอล บี Hybrid แล้วก็ แอล บี Hybrid แต่ต้นนี้ผมชอบอย่างนะ เขา สังเกตสิ หนามเขาแปลกมากอะ เป็นหนามเดียวนะครับ แต่หนามตั้ง แล้วก็ สีออกจะอ่อนนิดนึง ออกจะอ่อนนิดนึง ดูลองเทียบนะ เห็นไหม อันนี้เขาจะออกอ่อนๆ อันนี้เขาจะแบบ เขียวเขียวดำดำเข้มๆ อ่า ก็ตัว ตัว ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ผสมกับตัวดัก ก็คือทั้งหมดที่เอามา เอามาวันนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะผสมกับ อ่า ตัวด่างกระจาย ซึ่งตัวแม่จะอยู่อีกสวนหนึ่ง ผมก็ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพเข้าไปให้แล้วกันเนาะ อือฮึ แต่ตอนนี้เราจะมาทำการ ตัดดอกและเก็บเกสร อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็น ผมใช้แค่ มีด คัตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ ใบมีด อ่า ใบมีดโกนหนวดอะครับ บางๆ ตาอะไรนะ ขนนกหรืออะไรสักอย่างอะ ขน นั่นแหละครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็คือมีดที่ผมจะใช้ มา ลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเฉือน แอล บี ก่อนนะกันนะ พอเดี๋ยวก็จะผสมกับ แอล บี นะ ถ้าเป็น แอล บี ผมจะผสมกับ แอล บี จะไม่ไม่ค่อยเอามาทำด่างนะครับ ถ้าด่างก็ย้ายเขาด่างเขาเอง เวลาเราตัดก็จะตัดโคนนะครับ โคน โคนดอก แต่ก็ไม่ต้องตัด ลึกมากนะครับ เดี๋ยวจะโดนเกสรตัวเมียนะ แล้วเราก็หักเขาลง จะเฉือนอีกหน่อยก็ได้ แต่แต่ผมจะไม่เฉือนนะ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็คือเราจะเก็บเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้จะ ฟุ้งสุดๆก็ วันที่บานวันแรก เดี๋ยวเรามาดูกัน ฟุ้งจริงไหม เห็นไหมครับ ฟุ้งมาก ปะ แล้วเราเก็บเกสรยังไง ผมจะใช้หลอดนะครับ เอ มาครับ เราจะใช้หลอด ในการบรรจุกัน ปึ๊บ นี่จับเสยเลยครับ ฟ้าบ เรนูที่เขาเป็นแบบตัวสีดำๆเหลืองๆก็จะแบบเข้ามาในหลอดนะ ตัวก้านชูเรนูเราจะพยายามไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเขาจะมีความชื้นและทำให้ อับเกสร มีความชื้นและจับตัวกัน เป็นก้อนนะครับ เห็นไหม นี่ ได้แล้ว หนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งดอก มา อีกครึ่งหนึ่ง ค่อยๆนะครับ เก็บเท่าที่เก็บได้ครับไม่ต้องหมดจดก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไป เก็บไปผสมกับต้นอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพยายามไม่ไม่เก็บ ก้านชู โอเค หนึ่งดอก ก็จะได้อับเรนูประมาณนี้ สังเกตยังไงว่าอับเรนู สามารถใช้งานได้ อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาออกมานิดนึง ปึ๊บ อืม อันนี้นะครับ เราลองเขี่ยที่มือนะ เห็นไหมครับ เขาจะมี ผงสีเหลืองติดมือ นั่นคือมีอับเรนูแล้วก็สามารถนำไปผสมได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปเอา เออ อันนี้ยังเอาไปผสมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องเอา อ่า lb สองหนึ่งเจ็ดแปด ของอีกตัวมาผสม แป๊บนะครับ อ่ะ แต่เดี๋ยวเรา ปิดอันนี้ก่อนละกัน ผมก็จะทำอย่างนี้นะ ปิดเสร็จแล้วก็จะเขียนชื่อไว้ อ่าผมก็จะเขียนชื่อแล้วก็วันที่นะครับ ก็จะลงรายละเอียดไว้นิดนึง อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหลอด อย่างนี้ แต่ความจริงก็ ผมก็จะเก็บตัวนี้ ดอกนี้ใส่ไปด้วยนะ แต่นี้ผมรีบปิดไปหน่อย มา เดี๋ยวเรามาเก็บดอกต่อไปกัน นี่ผมบอกนะ เก็บเฉพาะ เกสร ที่เป็นมีอับเรนูนะครับ พยายามจะเก็บก้านชู อืม อันนี้อับเรนูเยอะมาก เห็นไหมเห็นไหม อืม เรียบร้อยครับ อ่า ลืมบอกไปนิดนึง ก่อนปิดก็ผมจะ ทำความสะอาดนะครับ บริเวณปากหลอด ความจริงเอาเนี้ยไปผสมกับดอกอื่นก็ได้นะ ผมไปป้าย แอล บี Hybrid เลย นี่ หลังจากป้ายแล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ ปกติผมก็จะใช้ผ้าเช็ดแหละ แบบนะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เก็บเกสรสองดอก ต่อไป ผมจะเอา เกสรของ แอล บี นี่ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด สิบเอ็ด ภูคนฟู มาใส่นะ ชื่อ นี่ผมจะตัดอย่างนี้นะครับ ตัดปุ๊บ อ่า เกสรเขาก็จะออก อืม คีบเลยครับ อืม แล้วก็ผสม จับจ่อไปในเกสรตัวเมียเลยนะ เอาไปไว้ข้างในเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะกลัวว่า เกสรหน่อยเดียวก็พออะไรเงี้ยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องงกนะ ใส่ไปเยอะๆเลย อืม เพื่อให้เขาผสมพันธุ์ เดี๋ยวเราก็มีดอกอื่นๆมาใส่เพิ่ม มาเก็บเป็นสต็อก เกสรนะครับ อ่า หลังจาก ผสมเกสรเสร็จแล้ว ผมก็จะปิด นี่ เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็จะเขียนแท็ก แท็กในที่นี้ผมจะใช้เป็นหลอดนะ นี่ผมจะใช้เป็นหลอด แล้วก็เขียน ว่าเกสรตัวผู้ที่เรามาผสมกับต้นนี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเล็บทำไมผมถึงดำจัง เพิ่งผสมดินมา อ่า L B สองหนึ่ง เจ็ดแปด สิบเอ็ด ภู ขนฟู แล้วก็ ผสมวันที่ คือต้นไหน อ่า ก็คือต้นนี้ นี่ ต้นนี้นะครับ สิบเอ็ด ภูขนฟู lb สองหนึ่งเจ็ดแปด อ่า เขียนแท็กเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อ เราก็ ติดแท็กเลยครับ กลางแท็กเลย ปึ๊บ อ่า ผมก็จะ ติดไว้อย่างนี้นะ เราก็จะติด เหมือนกันทั้งสองดอกนะครับ อ่า นี่อีกแท็กหนึ่งมาแล้ว นี่ เราก็จะติดแท็กเข้าไป ปึ๊บ อ่า เป็นอันเรียบร้อย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการผสมเกสรนะ แล้วก็ ทิ้งไว้เลยครับ อีกประมาณสัก สองเดือน กว่าฝักเขาจะสุกนะครับ ก็คือฝักจะเป็นสีแดง แบบเนี้ย เริ่ม เริ่ม เริ่มใกล้จะแดงแล้ว เริ่มใกล้จะแดง อ่า ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะได้เมล็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ เมล็ดบางส่วนตอนนี้ผมก็เริ่มเพาะไปแล้วนะ นี่ อยู่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆมือ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ผสมเกสรต่อนะ แต่หลังจากนี้ผมจะเร่งความเร็ววิดีโอหน่อย โอเคครับ ไปกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ตัด ดอกหมดแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ผมยังไม่ตัดนะ เพราะว่า เดี๋ยวรอสักอีก วันสองวันค่อยตัดสองต้นนี้นะ เพราะเหมือนเขายังไม่ค่อยบานนี่ก็ด้วย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ผสมเอาเกสรตัวผู้ ไปผสมกัน มา อันนี้ก็จะเป็น ตัวยิมโนด่างกระจายนะครับ เห็นไหม เห็นเกสรไหม ใส่ไปเลยครับ จับลูดให้เขาลงเกสรตัวเมียไปเลย นี่ก็ถือว่าเยอะนะ ตัวนี้เกสรตัวเมีย ปิดดอกมากเลยอ่ะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาติดแท็กกันนะ มีอันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้อีกอันนึง ไปไหน โอเค ทั้งหมดแปดดอกนะครับ ที่ผสม ด่างกระจาย โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการผสมเกสร ยิมโนคาเลเซียม อ่าก็จะเป็น แอล บี Hybrid lb สองหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ ยิมโน มิฮาโน โอเคสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ